ครับสวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่จะนำเสนอ22ทิปแอนทริคบน Excel ที่คนใช้ Excel ต้องได้นำไปใช้อย่างแน่นอนผมกัดสันไม้แล้วครับถ้าไม่เชื่อทุกคนลองติดตามผมมาได้เลยครับผมจะเวิร์กช็อปให้ทุกคนดูไปเลยดีกว่าครับผมเอาล่ะเอาเริ่มต้นครับชีวิตทุกคนเคยลองกดปุ่มอัลเทอร์เนทบ้างไหมครับลองเอามือไปกดดูเหมือนผมก็ได้ครับอ๋ออัลเทอร์เนกดเพื่ออะไรครับ เปิดดูช็อตคัทที่มันหลบๆซ่อนๆอยู่ครับถ้าใครอยากได้ช็อตคัททุกอย่างบนหน้าจอลองกดอัลเทอร์เนตดูก่อนสิครับนี่ถ้าเราอยากได้ช็อตคัทก็เนี่ยครับพอกดอัลเทอร์เนตปุ๊บคุณอยากใช้ฟอร์มูลากดตัวอะไรต่อครับตัว m บนคีย์บอร์ดอ่ะตัว m ต่อไปอยากจะแทรกฟังก์ชันก็กดตัวอะไรครับตัว f เห็นไหมครับแล้วก็ใครที่ชอบใช้ช็อตคัทนะครับเอาละผมว่าปุ่มอัลเทอร์เนตควรรู้นะคืออะไรครับ เปิดดูช็อตคัททั้งหมดบนหน้าจอนี่ต่อไปช็อตคัทตัวที่2ครับทุกคนเคยใช้บ้างไหมครับคอนโทรล F1 ลองกดดูสิครับคอนโทรลค้างไว้แล้วตามด้วย F1 เพื่ออะไรครับอ๋อเพื่อต้องการเปิดปิดหรือว่าโชว์ไม่โชว์อะไรครับแถบเครื่องมือนี่เผื่อว่าบางคนต้องการเพิ่มพื้นที่ในการทํางานนะครับคอนโทรล F1 ข้อช่วยช่วยในการเปิดเปิดปิดปิดโชว์หรือไม่โชว์แถบเครื่องมือนะครับผมต่อไปการทํางานบนเซเซ์บ้างครับ คอนโทรลเซมิโคลอนมีประโยชน์อะไรอ่าลองดูสิคอนโทรลเซมิโคลอนอ๋อผู้ช่วยในการกรอกวันที่ปัจจุบันครับผมต่อไปครับคอนโทรลชิปเซมิโคลอนมีประโยชน์อะไรครับกดดูสิครับคอนโทรลชิปเซมิโคลอนอ๋อผู้ช่วยในการกรอกเวลาปัจจุบันครับผมต่อไปครับทุกคนลองเอามาแอพพลายนี้ครับเราต้องการกรอกทั้งวันที่และก็เวลาครับทุกคนก็กดปุ่มใดก่อนครับวันที่ครับ คอนโทรลเซมิโคลอนแล้วก็อะไรครับเคอสเปซหนึ่งครั้งครับแล้วก็อะไรครับคอนโทรลชิปเซมิโคลอนเผื่อว่าบางคนต้องการกรอกทั้งวันที่เวลาในช่องเดียวกันก็กรอกอย่างนี้ครับนี่ทิปแอนทริกเล็กๆน้อยๆแต่มีผลกับจุดเริ่มต้นเห็นไหมครับทุกคนต่อไปเดินทางกันต่อเลยครับเอาล่ะบางคนที่ผมเจอครับเนี่ยสมมุติว่าวาดรูปไปสี่รูปนี้แล้วต้องการอะไรต่อครับต้องการจัดให้มันตรงแนวกันที่ผมเจอนี่ๆๆต้องการจัดนี้ครับให้มันชิดซ้ายนี่ บางคนที่ผมเจอครับนี่ครับใช้เมาส์ขยับครับโอ้โหดูสิครับผมเมื่อไรจะเสร็จแล้วครับชีวิตครับบางคนลําบากมากเลยครับพอขยับเสร็จแล้วไม่พอครับต้องสะกิดเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยมาช่วยเลงอีกครับว่าตรงกันหรือยังระยะของแต่ละอันตรงกันไหมผมว่านะถ้าเราใช้มืออย่างนี้นะผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับทุกคนครับผมขออันดูครับถ้าใครต้องการใช้คําสั่ง Align and Distribute เชิญติดตามผมมาได้เลยครับสเต็ปแรกครับ เราต้องเลือกก่อนครับอ่าเลือกกดชิปค้างไว้ก็ได้ครับเลือกอันที่2กดชิปค้างไว้อันที่3กดชิปค้างไว้อันที่4ี่เวลาเราทาอะไรบน Excel ก็ตามนะครับสเต็ปแรกเลือกก่อนนะอ่าทุกคนสังเกตดูเทคนิคนะพอคุณเลือกเสร็จปุ๊บคุณลองสังเกตดูด้านบนซิอ่ามีข้อสังเกตบ้างไหมนี่ rolling turn ครับผม ผมว่าเราน่าจะเดาว่าคลิกตรงนี้ไม่ใช่คลิกตรงโน้นทุกท้องไหมฮะทุกคนก็น่าจะคลิกไปที่ไหนต่อครับฟอร์แมตสังเกตมากกว่าจําครับโอเคและทุกคนก็สังเกตดูสิครับมีปุ่มเครื่องมือที่ช่วยในการจัดชิดซ้ายไหมครับมีสิครับทุกคนใช้การสังเกตไม่ใช่จําผมเลือกเลยครับ a l i g ็ l เห็นะฮะทุกคนสังเกตไหมครับผมอยากให้แต่ละช่องมีระยะห่างเท่ากันก็กดไปที่ตรงนั้นแหละที่เดิมะมันน่าจะอยู่ที่นี่สังเกตรูปครับอย่าอ่านครับนี่ครับ Distribute Vertical เสร็จเรียบร้อย สแสดงว่าเทคนิคของ Excel v e r s i o นใหม่ๆเนี่ยก็คิดไงครับให้คุณสังเกตมากกว่าจำคุณเลือกก่อนแล้วก็สังเกตปุ่มเครื่องมือข้างบนแล้วค่อยไล่เอาครับผมอย่าคิดมากครับง่ายและเร็วสังเกตมากกว่าจำจำเฉพาะคีย์เวิร์ดนี้เราอยากได้อะไรเราก็เอาไปใช้เลยครับผมต่อไปทิปแอนริคต่อไปดูต่อเลยครับ บางคนที่ผมเจอนะอะเจอข้อมูลเยอะๆคราวนี้ก็คือต้องการอะไรต่อครับต้องการจาไปข้างล่างสุดๆก็คือต้องการลงไปดูว่าข้างล่างข้อมูลจบแค่ไหนบางคนที่ผมเจอครับนี่ฮะเลื่อนสครอลลงไปเลื่อนเมาส์ลงไปดูแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จแล้วครับชีวิตครับผมตกลงแล้วเนี่ย ท r ิปแอนทริคตัวนี้ผมว่าก็ควรทราบนะคนที่ต้องการไปดูข้อมูลข้างล่างสุดอยู่ตรงไหนก็คือจำใช่ไหมครับวิธีจำทุกคนฟังผมนะลแล้วลองทำตามผมดูครับให้เราเลือกช่องแรกตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับแล้วลองกดปุ่มคอนโทรลค้างไว้ w, ทําด้วยทิศทางที่เราต้องการไปทุกคนดูบนคีย์บอร์ดสิครับปุ่มลูกศรมีกี่ปุ่มครับสี่ใช่ไหมครับลูกศรซ้ายขวาบนล่างทุกคนครับ คอนเซปต์ก็คือกดปุ่มคอนโทรลค้างไว้แล้วก็ลูกศรลงไปข้างล่างก็จะกระโดดลงไปข้างล่างสุดเห็นไหมครับผมจ้ำลงไปข้างล่างสุดถ้าผมคอนโทรลลูกศรลงอีกทีมก็จ้ำลงไปข้างล่างสุดของ Excel แล้วครับผมถ้าผมต้องการจ้ำไปข้างบนก็คอนโทรลลูกศรขึ้นเห็นไหมคอนโทรลลูกศรขึ้น ไปทางขวาก็คอนโทรลลูกศรขวานั่นคือจมไปยังมุมต่างๆของตารางครับผมช่วยในการกระโดดแหละครับต่อไปบางคนต้องการอะไรต่อครับเลือกข้อมูลเช่นบางคนต้องการเลือกข้อมูลทั้งตารางครับเลือกช่องใดช่องหนึ่งก่อนกดปุ่มอะไรครับคอนโทรลเนี่เลือกทั้งตารางอ่าถ้าผมต้องการเลือกเฉพาะวันที่เฉพาะข้อมูลครับก็คือเริ่มต้นที่ B เท่าไหร่ครับ B5 ลงไปข้างล่างครับบางคนต้องการเลือก B5 ลงไปข้างล่างทำอย่างนี้ครับใช้เมาส์เลื่อนครับดูสิครับชีวิตครับโอ้โหได้ข้อมูลเยอะๆผมว่านะเราควรใช้ผู้ช่วยในการเลือกก็คืออะไรครับเลือกช่องแรกก่อนจุดเริ่มต้นของชีวิต ถ้าเราต้องการเลือกแบบต่อเนื่องครับช็อตคัตที่ต้องรู้ก็คือคอนโทรล i f t แล้วตามด้วยหัวลูกศรลงไปข้างล่างอ๋อเลือกลงไปข้างล่างคอนโทรล i f ปลูกศรล่างมันก็เลือกต่อเนื่องครับคอนโทรลลูกศรขึ้นก็กระโดดขึ้นมาที่เดิมตกลงแล้วจ้ำก็คือคอนโทรลลูกศรซ้ายขวาบนล่างถูกต้องไหมครับถ้าเราต้องการเลือกก็คืออะไรครับคอนโทรล i f ปลูกศรลงลูกศรขวาก็แล้วแต่เราเห็นไหมครับถ้าใครต้องการเลือกแบบต่อเนื่องก็อย่าลืมครับเลือกช่องแรกก่อนแล้วก็อะไรครับคอนโทรล i f t ลูกศรขวาลูกศรลงก็ได้ครับนี่่่รัััผูู้้ชวววยยในนนกกาาเเลืออ Ship Control งตมดห ครับต่อไปเราต้องการอะไรอีกออโต้ฟิลออโต้ฟิลคืออะไรบางคนใส่ลำดับที่ที่ผมเจอแสงนี้ครับนี่มากรอกเลขหนึ่งมากรอกเลข2มากรอกเลข3ามดูสิครับโอ้โหครับแล้วเมื่อไหรจะเสร็จแล้วครับผมถ้าเราต้องการอะไรที่มันด่วนด่วนนะฮะเราจะใช้คําสั่งออโต้ฟิลก็คือเติมอัตโนมัตินี่ทุกคนเติมตามผมเลยใส่เลข1เลข2ครับแล้วก็เลือกเหมือนผมครับลองใช้การสังเกตเลยนะด้านล่างขวาสังเกตตรงนี้แล้วทุกคนอย่ากระพริบตานะครับ ดับเบิลคลิกครับผมดับเบิลคลิกก็คือคลิกซ้ายเร็วๆ2ทีครับไม่ใช่คลิกวันนี้พรุ่งนี้ครับพอคุณดับเบิลคลิกปุ๊บมันก็จะออโต้ฟิลไปตามข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ทาไมเชื่อทำไมต่อครับจำลงไปดูข้างล่างสิครับคอนโทรลลูกศรลงพอดี e ครับผม คอนโทรลลูกศรขึ้นครับเห็นไหมครับออโต้ฟิลก็สะดวกอย่างนี้ครับทุกคนลองทดสอบออโต้ฟิลอีกสักตัวอย่างดีกว่าไหมครับผมพาไปดูต่อครับบางคนใส่ยอดเห็นะครับจำนวนคูณด้วยราคาก็สูตรธรรมดาครับเอนเตอร์ต่อไปบางคนที่ผมเจอทำนี้ครับชีวิตครับใช้เมาส์ลูดลงไปครับผมบางคนขยันมากเลยเนี่ยบางคนลูดไปลูดมาแล้วมันแกว่งไปแกว่งมาที่ผมเจอบางคนครับลูดลงไปสุด ขอบโต๊ะแล้วครับต้องบอกเพื่อนว่าเพื่อนครับช่วยเอาโต๊ะอีกตัวมาต่อได้ไหมครับโอ้มันคงจะวุ่นวายกันน่าดูนะครับผมอันดูดีกว่าไหมทุกคนอย่าลืมนี่นี่ออโต้ฟิลช่วยได้เล็งด้านล่างขวาตรงนี้ครับแล้วก็ทําไมครับดับเบิลคลิกครับผมแล้วก็กระโดดลงไปดูครับคอนโทรลลูกศรลงครับพอดิพอดีกับข้อมูลเลยครับผมเห็นไหมครับ ทิปแอนทริคเล็กๆหน่อยอ่าเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆเหล่านี้ก็มีผลกับชีวิตของทุกคนแล้วเห็นไหมครับลองนําไปปรับใช้ลองทบทวนดูครับผมเล่นให้ดูแล้วเรียนรู้จากการเล่นนะฮะเห็นชัดเจนเลยครับผมนี่ผมไปดูต่อเลยดีกวา่าอ่าต่อไปของบางคนที่ผมเจอหัวตารางอยู่ซ้ายเก็บข้อมูลจากซ้ายไปขวาครับแล้วต้องการใส่ลำดับที่ดูซินได้ไหมเนี่ยบางคนก็ใส่เลข1เลข2อ่าแล้วก็อะไรครับหวังว่าเดี๋ยวมันจะไปทางขวานะออต้องการเติมไปจากซ้ายไปขวานี่ ตกลงมาบอกว่าอาจารย์ดับเบิลคลิกได้ไหมอ่าเดี๋ยวผมลองเลงแล้วดับเบิลคลิกดูซิทุกคนอย่ากระพริบตาผมดับเบิลคลิกดูครับตกลงกันดับเบิลคลิกมันได้เฉพาะลงไปข้างล่างครับผมถ้าคุณจะดับเบิลคลิกแบบออโต้ฟิลครับคุณได้เฉพาะจากบนลงล่างถ้าจากซ้ายไปขวาคุณต้องลูดเอาเองแล้วล่ะครับผมแต่บางคนบอกว่าอาจารย์ผมอยากให้มันออโต้ฟิลไว้ได้ทําไมครับ คุณต้องเปลี่ยนแนวตารางครับให้หัวอยู่บนสิแสดงว่า Excel ที่มันฉลาดเพราะหัวอยู่บนก็เหมือนคนเราแหละครับหัวควรอยู่บนไม่ใช่อยู่ทางด้านขวาด้านซ้ายครับหัวควรอยู่บนทุกคนคิดว่า Excel น่าจะมีคําสั่งเปลี่ยนให้หัวอยู่บนไหมครับ อ่าเยี่ยมมากครับเอ็กเก็รู้อีกครับว่าเราถนัด Copy มาก่อนทุกคน c o p y เลย Control A ต่อได้ไหมครับแล้วก็ c o n t r o l C ใช่ไหม Copy และทุกคนไปหาที่ว่างๆในชีวิตด้านล่างก็ได้ครับคลิกขวาครับเลือกคำสั่งเ a จสเป e ชียลวางแบบ t r a n s p o s e ก็คือเปลี่ยนแนวโอเค พอเปลี่ยนแนวเสร็จปุ๊บโอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนครับ l x c e l มาให้ความสําคัญกับข้อมูลหัวอยู่บนเห็นไหมพอทุกคนทําหัวอยู่บนเห็นไหมลำดับที่ดับเบิลคลิกดูครับได้แล้วตกลงออโต้ฟิลจากบนลงล่างเท่านั้นนะครับที่เหลือคุณต้องรูดเอาเองแต่คุณมีคําสั่งทรานส p โพสช่วยอยู่และหลังจากนั้นถ้าเราอยากได้เป็นแนวนอนเราก็ทําเหมือนเดิมสิครับคอนโทรลเอคอนโทรลซีคั A, c, Copy, แล้วก็ไปหาที่ว่างๆในชีวิต เพสเปเชียลอะไรต่อครับทรานสร์ตก็คือเปลี่ยนแนวกลับไปเหมือนเดิมชีวิตก็ได้แล้วครับผมเทคนิคเล็กๆหน่อยนะเหล่านี้ทุกคนเห็นไหมครับลองเล่น Excel เหมือนผมดูครับทุกคนจะเข้าใจ Excel มากขึ้นว่า Excel มันคิดอย่างไรนั่นเองนําไปใช้ได้จริงๆด้วยนะไม่ใช่ม,มั่วๆไหมครับต่อไปเดินทางกันต่อเลยครับผมบางคนไป c o p ปี้ข้อมูลมาหนึ่งคอลัมน์เช่นชื่อสินค้าแต่ประเคว่าชื่อสินค้ามันซ้ำเห็นไหมโจทย์ก็คือถ้าซ้ำเนี่ยต้องการให้เหลือหนึ่งรายการนี่สแสดงว่าเราต้องการลบส่วนที่ ไม่เกี่ยวออกไปให้เหลือกี่รายการครับ1รายการเช่นดินสอต้องเหลือ1ช่องปากกาหลายช่องต้องเหลือหนึ่งช่องบางคนมาแล้วครับมีมานั่งทำนี้ครับโอ้ถ้าคุณเล่นอย่างนี้นะชีวิตคุณ <c oughs> เมื่อไรจะเสร็จแหละครับถ้ามีข้อมูลเป็นหมื่นๆนะครับคุณใช้คําสั่งดีกว่าไหมทุกคนอยากขวบิบตาถ้าใครต้องการลบข้อมูลที่ซ้าออกไปดูผมนะคอนเซ็ปต์ก็คือหัวอยู่บนเลือกช่องใดช่องหนึ่งข้อพอแล้วไปที่ไหนครับ Data ทุกคนลองเดาดูสิครับน่าจะกดปุ่มไหนวิธีเดาก็คือดูรูปไอคอนเป็นบ้างไหมครับผมนี้ สีน้ำเงิน3มช่องเหลือช่องหนึ่งสีส้ม2ช่องเหลือช่องหนึ่งแล้วคำสั่งนี้บอกว่าถ้าดีเอามาแค่คอลัมน์เดียวเห็นภาพชัดเจนที่สุดก็อลองดูสิครับผมสรุปแล้วถ้าเราต้องการลบข้อมูลส่วนที่ซ้ําเลือกช่องใดช่องหนึ่งและกดไปที่ไหนครับ data remove duplicate ไม่ต้องอ่านเยอะเลยครับผมเดี๋ยวมันขึ้นมาก็ตอบโอเคเอาที่ถนัดเลยครับเรียบร้อยโอเคครับผมมันลบส่วนที่ซ้ำไห้อย่างรวดเร็วเห็นไหมครับเทคนิคพวกนี้ก็เอาไปช่วยในการลบข้อมูลที่ซ้าได้เนาะ อ่าถ้าเราต้องการเช็คดูมันลบจริงหรือเปล่าก็กดซ้ำอีกทีสิครับผม โอเคเลยครับไม่ต้องอ่านเยอะครับเทคนิคครับเทคนิคล้วนๆครับถ้าเรากดซ้ำมันจะบอกว่าไม่ซ้ำแล้วครับคุณเชื่อผมไหมเนี่ยว่าผมลบจริงๆแต่ข้อมูลไม่ซ้ำแล้วไงผมลบไม่ได้แล้วเห็นไหมฮะนอกเหนือจากรีมูฟดู i c เ t e แล้วยังช่วยในการเช็คได้ว่าข้อมูลซ้ำหรือเปล่าถูกต้องไหมถ้าใครต้องการเช็คว่าข้อมูลซ้ำหรือเปล่าก็กดปุ่มนี้ได้รีมูฟดู u p เ i c a t e ไหมครับแต่มีข้อแม้ว่าควรแบ็กอัพดาต้าเบสไว้ก่อนคือ Copy ข้อมูลมาเล่นก่อนในเพราะรีมูฟม,นะม,มันเอาออกไปเลยไงทุกคนไปดูทิปแอนด์ทริคต่อไปเลยดีกว่าครับผม อ่าบางคนต้องการจัดเรียงข้อมูลอ่าจัดเรียงข้อมูลเช่นผมต้องการจัดเรียงข้อมูลในคอลัมน์ A ผมก็เลือกช่องใดช่องหนึ่งของคอลัมน์ A ครับทุกคนดูอย่างกับพิตาครับกดไปที่ d a ต a A to Z Z to A ก็เรียบร้อยแล้วลหละครับพอคุณซอสเสร็จปุ๊บคุณอยากได้อะไรต่อครับอยากดูว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มซ้ำได้เท่าไหร่บางคนนั่งทำอย่างนี้ครับอินเสิร์ตโลแล้วก็อะไรครับไปนั่งฟอร์มูล่าออโต้ซ้ำโอ้โหถ้ามีข้อมูลเป็นหมื่นผมว่าไม่ไหวครับถ้าเราต้องการอยากรู้ว่าแต่ละกลุ่มของข้อมูล เอาตัวเลขมาซ้ำกันได้เท่าไหร่ทุกคนอยากกระพริบตาดูผมเลยเลือกช่องใดช่องหนึ่งก็พอชีวิตครับโอ้โหครับ Data ครับทุกคนลองเดาดูครับน่าจะกดปุ่มไหนครับแต่เราอยากรู้ว่าแต่ละกลุ่มซ้ำได้เท่าไหร่เยี่ยมมากทุกคนน่าจะเดาปุ่มนี้นะปุ่มนี้บอกว่าอะไรครับนี่ฮะสังเกตเอานะมันบอกว่าใต้ดีเอามา2คอลัมน์ก่อนเห็นภาพชัดเจนเลยครับนี่ insert low แล้วก็ซ้ำเห็นไหมครับสีแดงแดงสีแดงอ่ะไม่เชื่อกดเลยดีกว่าครับอยากกระพริบตาครับคลิกไม่ต้องอ่านเลยครับ โอเคเอน,นะฮะนี่ฮะถ้าเราต้องการอยากรู้ว่าแต่ละกลุ่มซ้มได้เท่าไหร่เรียบร้อยครับที่เหลือถ้าเราจะเอาออกก็ซับตัวเท่ารีมูฟออกครับข้อมูลดิบก็กลับมาเหมือนเดิมถ้าเราต้องการอยากดูซับตัวเท่าหรือว่าอะไรครับผลรวมย่อยหรือว่าแต่ละกลุ่มซัมเท่าไหร่ทุกคนก็เห็นนะครับที่เหลือก็มีตัวช่วยในการมองเห็นข้อมูลแปลนตัวเท่าเท่าไหร่ซับตัวเท่าเท่าไหร่ข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ ง่ายมากเลยเห็นไหมครับผมทุกคนซอสก่อนแล้วค่อยซับทัทลครับเห็นไหมฮะต่อไปผมาไปเดินทางเล่นต่อบางคนข้อมูลเป็นอย่างนี้ครับแล้วต้องการซอสคอลัมน์เอบางคนที่ผมเจอก็คือเก็บข้อมูลช่องเดียวช่องที่เหลือเว้นว่างไว้นี่บางคนเก็บช่องเดียวช่องที่เหลือเว้นว่างไว้นะครับแล้วทุกคนลองดูนะถ้าผมจะซอสที่คอลัมน์เอทุกคนคิดว่ามันมีปัญหากับชีวิตไหครับดูเลยดีกว่าครับผมเลือก A2 ครับจะซอสที่ชื่อผู้ขายครับกดไปที่ Data A เอตทุกคนดูครับ เห็นะครับข้อมูลว่างๆซอสแล้วมีัญัาครับเพราะว่าอะไรครับไม่รู้ว่าเป็นของใครบ้างเลยมั่วมั่วข้อมูลว่างๆส่วนใหญ่เขาจะเติมช่องว่างให้เต็มก่อนแต่บางคนมานั่งรูดอย่างนี้อยู่ก็อโอเคถ้า 2- อสข้อมูลแต่ถ้าข้อมูลเป็นหมื่นครับคุณนั่งรูดเมื่อไหร่จะเสร็จครับบางคนขยันมากเลยชีวิตคุณอันดูก่อนได้ไหมแลวคุณดูเทคนิคของผมครับคุณเลือกช่องใดช่องหนึ่งคอนโทรลเอแล้วคุณก็กดไปที่ไหนครับโฮมนี่ไฟล์ Select Go to Special เลือกแบ่งเติม s ผู้ช่วยในการเลือก go to special ok หลังจากนั้นสังเกตครับมันเลือกแบ่งแล้วครับทุกคนพิมพ์ต่อครับเท่ากับกดปุ่มลูกศรขึ้น control enter เอาข้างบนเติมข้างล่างเสร็จแล้วครับถ้าเราสงสัยผมอันดูอีกครั้งครับเ้าเท่ากับลูกศรลงดูสิ control enter อ๋ Ctrl en ter, อเอาข้างล่างเติมข้างบนผมอันดูตกลงการเติมข้างบนลง,ล,งล่างก็คือเท่ากับลูกศรขึ้นเอาข้างบนเติมลงมาแล้วเติมทีเดียวทั้งหมดคืออะไรครับ control enter ครับผมแล้วทุกคนก็สามารถ ซอสได้ต่อ็นอ่ะเราก็สามารถใช้คําสั่งซอสอะไรได้ตามปกติแล้วครับเห็นนะที่เหลือเราจะใช้ซับสคริปอะไรก็ได้เหมือนเดิมเลยครับผมเหม็นะครับนี่ใครต้องการใช้งานแบบด่วนๆติดตามดูดีๆอย่ากระพริบตาเด็ดขาดครับผมต่อไปเดินทางกันต่อครับในชีตที่7อ่ะผมต้องการ insert chart. อินเสิร์ตชาร์จอ่าบางคนบอกว่าอะไรครับต้องการสร้างกราฟแบบด่วนๆมีช็อตคัดไม่มีไอเราเลือกช่องใดช่องหนึ่งก็อพอครับลองกดปุ่มอัลตร้เดค้างไว้ตามด้วย F 1หนึ่ง ยากระพริบตาครับมาแล้วครับผมถ้าอยากลบกราฟก็ดีลีทครับเนี่ยเอาใหม่ครับอยากได้กราฟแบบรวดเรนกดปุ่มเลยครับอ้เทอร์เน็ตค้างไว้แล้ว f1 ครับผมโอ้ก็วางอยู่ที่ชีตเดิมเลยแล้วก็ดีลีทกราฟเริ่มใหม่ก็ได้ครับต่อไปชดคัดอีกตัวคือ f11 ครับก่อน f11 ทุกคนโดนข้อมูลสักช่องก่อนแล้วลองเอามือไปกด f11 ดูครับอยู่ใกล้กับ f12 แต่กด f11 นะครับผมโอ้โหครับได้กราฟเหมือนกันแต่ไปอยู่อีกชีตหนึ่งเห็นจะจะเห็นจะจะ แสดงว่าถ้าใครอยากสร้างครับมีช็อตคัทห้เลือก2ตัว a ั t e เน a เอฟหนึ่กับอะไรครับ f 1อ่ะผมกลับมาที่ข้อมูลแล้วล้เนตเอฟหนึ F1 นี่ทุกคนครับเน้นอะไรด่วนๆครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็น่าจะบวกรู้ไหมครับอยากได้อะไรอยากได้ Data T a b l e อยากได้อะไรก็ว่ากันไปนะกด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 นี่ง่ายเร็วต่อไปบางคนพอสร้างกราฟเสร็จแล้วต้องการทําอย่างนี้ครับลองกรอกข้อมูลเพิ่มทุกคนดูผมนะและดูสิครับผมกรอกข้อมูลซ้ายมือดูขวามือกราฟเพิ่มไหมครับ ครับไม่เพิ่มนี่บางคนอยากกรอ,อกข้อมูลเพิ่มแล้วอยากไอ้ครับเพิ่มด้วยทําไงต่อนี่เทคนิคต่อไปก็เลยมาทริคแอนทริคต่อไปมาเลยครับไปดูครับเขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้าคุณต้องการกราฟแบบไดนามิกนี่ดนามิกก็คือวิ่งตามข้อมูลอัตโนมัติอ่ะคุณต้องทำข้อมูลของคุณให้เป็นดนามิกเรนจ์ก่อนนะคำสั่งเทคนิคคำสั่งที่ช่วยในการทำข้อมูลให้เป็นดนามิกเรนจ์ก็คือทุกคนเลือกช่องใดช่องหนึ่งกดตามผมครับ Home Format a s t a b l e ครับผมแสดงว่า Microsoft Excel ก็มีทีม R&D ด้วยครับเขารู้ด้วยครับว่าหัวหน้าของเราชอบสีอะไรบ้างหน้าที่ของเราก็คือใช้เป็นดนามิกเรนจ์ครับเราจะเลือกสีอะไรก็ได้เลือกมาสักสีครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากครับโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยพอเราได้ Dynamic เรนส์เสร็จปุ๊บต่อไปเราต้องการทําเป็นด n นามิ c ชาร์จก็คืออะไรครับเลือกช่องใดช่องหนึ่งกด a l t e r อร์เนท F1 สิครับทดสอบเลยครับผมลองดูที่ว่าจริงหรือเปล่าทุกคนลองดูผมลองเพิ่มข้อมูลด้านล่างทุกคนดูที่กราฟนะครับอย่างเช่นนี่ Dynamic r ร n ส์แล้วตอนนี้นะปุ๊บอยากกิตาโอ้กราฟไปแล้วครับผมผมใส่ต่อครับทุกคนดูครับ โอ้โหครับไม่น่าเชื่อครับเพราะนั้นคําสั่งด y นามิกเรน g ์ทุกคนอย่าลืมครับโอมฟอร์แม t แอ t เทเบิทุกคนต้องใส่ก่อนแล้วค่อยเอาไปทํากราฟที่หลังเราก็าจะได้กราฟแบบ Dynamic r รน g ์ด้วยด n นามิ c ชาร์ดด้วยไหมครับผมนี่เทคนิคเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆถ้ารู้ก็จะดีกว่าไม่รู้นะครับเอาไปปรับใช้ได้นะครับบางคน บางคนพอได้เสร็จแล้วอยากได้อะไรต่อครับเนี่ยอยากได้ conditional formatting คืออะไรบางคนไม่เคยใช้อ่าลองเลือกตัวเลขดูนี่คลิกไปที่ Home conditional formatting ถ้าแปลตรงตัวคืออะไรครับ condition คือเงื่อนไข f o r m a t ก็คือสี แต่ระดับนี้แล้วเราเล่นแบบง่ายๆเร็วๆเด่วดๆครับคุณเลือกเลยนี่โอเคโอเคชีวิตของคุณเลยฮนะแยกแยกข้อมูลตามสีให้เห็นข้อมูลชัดเจนขึ้นบางคนอยากได้กราฟที่อยู่ในเซลล์เ็เล่น conditional formatting ก็ได้นะบางคนไอ้นี้ก็อชอบไอ้นั่นก็อชอบไปเลือกสิครับบางคนไอ้นูนก็อชอบอีกนี่ไอคอนเซ็ตนี่ผมว่ามั่วแล้วครับผมว่าเคลียร์ดีกว่าครับผมเอาออกใหม่เริ่มต้นชีตใหม่ครับ conditional formatting ก็คืออะไรครับแยกแยกข้อมูลเป็นสีก็ได้หรือบางคนต้องการไอคอนเซ็ตเพื่อจัดเรตติ้ง นี่เห็นไครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่มีผลกับชีวิตคนใช้ Excel ผมเอาแบบด่วนๆนะครับรายละเอียดทุกคนค่อยๆดูในคลิปต่อๆไปนะผมเอาด่วนอย่างเดียวเทคนิคทิปแอนทิคเหล่านี้ผมว่าคนทํา Excel ควรรู้นะครับผมต่อไปเดินทางต่อเลยครับต่อไปอะไรนะดินามิกเรน์ทุกคนอย่าลืม Dynamic เรน g ์ก็คืออะไรครับโฮมแล้วก็อะไรครับ Format a แอ a เทเบนี่เลือกมาสักสีหนึ่งโอเค มันเป็นดนามิกเรนจ์หรือเปล่าทดสอบอีกครั้งเลครับทุกคนลองใส่ยอดดูครับยอดเท่ากับอะไรครับจำนวนคูณด้วยอะไรครับราคาทุกคนอยากกระพริบตาผมเบนเตอร์ครับโอ้โหมันดนามิกเรนจ์จริงๆก็คือทำทีเดียวจบเลยครับออโต้ตารางอัตโนมัติตารงฉลาดอัตโนมัติมาที่โฮมฟอร์แมตแอดทเบิลตารางไม่ธรรมดาครับมันฉลาดมากเห็นไหมเป็นดนามิกเรนจ์นั่นเองหลังจากนี้เราต้องการทำอะไรบางอย่างต่อดนามิกไพวอตเทเบิลคืออะไรเนี่ยอ่ะผมตั้งโจทย์ดีกว่าหัวหน,น้าอยากรู้ว่า ผู้ขายแต่ละคนขายได้ยอดรวมเท่าไหร่ทําไงดีครับทุกคนอะไรนะโจทย์คืออยากรู้ว่าชื่อผู้ขายแต่ละคนขายได้ยอดเท่าไหร่ทุกคนครับไม่ถึงครึ่งนาทีเสร็จเลยครับทุกคนคลิกไปที่ดีไซน์ต่อครับนี่ฮะซัมมาไลท์วิดไพวัตเทเบิลครับก็คือทํารายงานแบบด่วนๆเลยครับโอเค ทุกคนก็เลือกเลยครับชื่อผู้ขายแล้วก็อะไรครับผมหัวหน้าอยากดูอะไรครับอยากดูยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอยากดูชื่อผู้ซื้อด้วยก็เลือกชื่อผู้ซื้อครับต่อไปครับมันดูยากก็เอาออกครับดูชื่อสินค้าด้วยไหมครับทดสอบกันไปแล้วทุกคนครับก่อนจบรายงานแบบด่วนๆทุกคนอย่าลืมแวะไปดูที่ดีไซน์ครับปรับแต่งตารางให้มันดูสวยงามสินี่ลองเล่นตามผมเลย เทคนิคเหล่านี้ครับเห็นไหมเล็กๆน้อยๆแต่มีผลกับชีวิตเห็นไหมด่วนๆเอาด่วนอย่างเดียวอะรีพอร์ตเลเยอร์ลองกดดูซิชีวิตดีขึ้นไหมชีวิตดีขึ้นก็โอเคยินดีด้วยครับผมอยากเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับคลิกขวาส um ัมอัพยอดครับโชว์แวลูแอด โอ้เปอร์เซน์ก็ได้โอ้อยากโชว์เป็นตัวเลขธรรมดาด้วยก็นนี่เอายอดไปวางตรงนั้นเลยครับผมถ้าเราสงสัยข้อนี้ครับหมุนไปหมุนมาเหมือนผมเลยครับย้ายตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นดูสิย้ายตรงนั้นไปอยู่ตรงโน้นดูสิย้ายครับปวอรเทเบิลหมายถึงตารางที่ปรับเปลี่ยนมุมมองได้ก็คือย้ายไปย้ายมาตามวัตถุประสงค์ของเราแบบไหนดีที่สุดก็อเอาอย่างนั้นเลยครับชีวิตครับสรุปว่าอยากได้รายงานด่วน,วน,วนมาที่ไหนครับ มาที่ไพวอทเทเบิลขอแค่ใช้เมาส์เป็นเลือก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 แล้วอย่าลืมก่อนจบไพวอทก็ลองหมุนหมุนแล้วก็ไปที่ไหนครับไปที่ดีไซน์ปรับปรับอะไรครับปรับสีมันสวยแล้วก็ปรับอะไรด้วยครับปรับเลเยอร์ให้มันดูดีขึ้นนะเพราะบางคนบางทีเลเยอร์ยังดูไม่ออกเห็นไหมเนี่ยคุณก็กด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 โอเคนี้ชีวิตอากินได้แล้วครับผมโอเคถ้าเราอยากดูกราฟอย่าลืมครับกดปุ่มได้ต่อครับ F11 ครับไปดูกราฟครับ,รบเรียบร้อยครับผมนี่นี่คือการใช้งาน Excel แบบด่วนๆทิปแอนทริคเหล่านี้คุณควรทบทวนดีๆแล้วลองนำไปปรับใช้ดูครับก่อนจบทิปแอนทริคผมมีแถมผมมีแถมนี่บางคนมีข้อมูลเพื่อนส่งมาอยากรู้ว่าเพื่อนใส่สูตรไว้ตรงไหนบ้างทำไมครับบางคนก็มาคลิกดูอย่างนี้ก็มีนี่อยากรู้ว่าเพื่อนใส่สูตรไว้ช่องไหนบ้างทุกคนคลิกตามผมเลยฟอร์มูล่าอะไรก็อ,อะไรครับ โชว์ฟอร์มูล่าครับเรียบร้อยครับโชว์สูตรมาแล้วครับมีสูตรอยู่ตรงไหนมันโชว์ออกมาแล้วครับอ่ะสรุปว่าใครอยากโชว์สูตรมาที่ไหนครับฟอร์มูล่าโชว์ฟอร์มูล่าครับก็ลองกดดูครับนี่เผื่อว่าบางคนต้องการปริ้นสูตรออกไปเก็บไว้ดูเล่นก็ได้นะครับเผื่อว่าบางคนอยากดูสูตรว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างก็ได้ถูกต้องไหมครับแต่กดแล้วก็ควรกดซ้ําอีกครั้งให้ข้อมูลกลับมาเหมือนเดิมครับผมภาษาภาษาช่วยได้ก็ก็คือคําสั่งโฮมแล้วก็อะไรครับการเลือกเฉพาะสูตรไหนครับนี่ฟอร์มูล่าทุกคนตากเกตด้วยฮะเอาหมครับ นี่คือคำสั่งที่เกี่ยวเนื่องไงเมื่อกี้ก็คือโชว์สูตรจะไม่ล่าโชว์ฟอร์มูล่าบางคนบอกว่าไม่อยากโชว์แล้วแต่อยากเลือกถ้าอยากเลือกก็มาที่โฮมครับแล้วก็อะไรครับนี่ครับฟอร์มูล่าครับมันก็จะเลือกสูตรได้แล้วครับเผื่อว่าบางคนต้องการเลือกแล้วก็อะไรครับปรับเป็นตัวหนานี่ก็แล้วแต่ชีวิตใช่ไหมล่าแล้วต่อไปบางคนไปเจออย่างนี้ครับที่ผมเจอครับนี่เจออะไรครับคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ยผมทดสอบคอมเมนต์คอมเมนต์มีหลายช่องคอมเมนต์มีหลายช่องอยากเปิดดูคอมเมนต์ทีเดียวไปที่ไหนครับไปที่รีวิวรีวิว มีคำสั่งโชว์ไหมมีคำสั่งโชว์ไหมอ่าดูสินี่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 น,น,นี่โชว์คอมโชว์อ l คอม m ม e ต์โอเคบางคนโชว์แล้วก็ต้องการลบออกอะต่อไปต้องการลบออกอีกบางคนโชว์โชว์แล้วก็อยากลบอ่ะถ้าอยากลบไปที่ไหนครับชีวิตครับถ้าใครอยากลบคอมเมนต์ติดตามดูต่ออีกนิดเดียวนิดเดียวคลิกไปที่ไหนครับไปที่โฮมแล้วทุกคนแล้วทุกคน อย่าลืมครับต้อง control A ก่อนแล้วครับก็คือเลือกทั้งหมดที่อยู่ติดกันถูกต้องไหม control A เลือกทั้งหมดที่อยู่ติดกันแล้วทุกคนต้องการเอาอะไรออกครับ comment ออกเฉพาะ comment ทุกคนเน้นปุ่มยางลบไหมครับนี่ครับทุกคนน่าจะเลือกไปที่เคลียอะไรครับอย่าบอกว่าเคลียอ๋อถ้าเคลียร์อ๋อมันก็หายไปหมดสิครับอันดูคุณต้องการเคลียอะไรบางอย่างคุณมาที่ปุ่มยางลบครับคุณเลือกอะไรครับลองเคลีย format ดูก่อนก็ได้ format คือรูปแบบใช่ไหมอันดูครับคุณอยากเคลียอะไรครับ เคลียร์คอมเมนต์นี่ทุกคนก็เคลียร์คอมเมนต์สิครับจบเรียบร้อยครับนี่คือ22ทิปแอนด์ทริคที่ผมรวบรวมเรียบเรียงไว้ให้เป็นของขวัญพีใหม่สำหรับทุกคนแอปปี้นิวเยียร์มีความสุขมากๆครับทุกคนครับสวัสดีครับผม